เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fall Guys นะครับผม ก็เป็นเกมโหดมันฮานะครับผม วันนี้เราก็ มาทดสอบกันเนาะ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผม ห่างหายกันเป็นเป็นเดือนเลย <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับผม ต่อเติมบ้านอยู่นะ พอดี วุ่นๆอยู่นะครับผม วันนี้เราก็มาทดสอบเกมใหม่กันเนาะ ก็เป็นเกมแนว Survivor นะครับผม เอาตัวรอดให้ได้ที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาทดสอบสักเกมหนึ่งเนาะ ดูซิว่า โปรแกรมมันยังใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า ชุดก็เป็นชุดไดโนเสาร์เนาะ <laughs> โอเค ลุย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  ไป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  เอ้ยเดี๋ยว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  โอ๊ยโอ๊ย ใจเย็นดิลูกพี่ มาถึงก็เอาซะแล้ว อือ ดูสิตาแรกก็จะ ได้ที่โหลซะแล้ว <laughs> โอเคโอเค เอาให้รอด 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 ใจเย็นใจเย็นเอ้ย เอ้ย เกลียดจริงๆเลยชุดหมาป่าเนี่ย เต็มห้องเลย <laughs> โอเคโอเค รอดไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุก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 อื้อหือร่วงยาวเลย จะได้ จะผ่านกับเขาไหมเนี่ยฮะ ด่านแรก สี่สิบสองคนนะครับผม ใจเย็นใจเย็น บอลเต็มเลย ไปไปไปเร็ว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  โอเคเอ้ย <laughs> เกือบไป โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MR LEXX นะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผม วันนี้เราก็มาทดสอบเกมกันสักนิดนึงนะ มาดูระบบก่อนนะครับผม พอดีช่วงนี้ย้ายห้องนะครับ เปลี่ยนเราเตอร์ เปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย โอเคมาดูด่านต่อไปดีกว่า ก็วันนี้เรามา กันอย่างแบบไม่เป็นทางการเนาะ <laughs> เอาไว้ให้พร้อมมากกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะกลับมา stream ใหม่เนาะ แล้วก็อาจจะมาลงคลิป เกมต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่ลืมกันเนาะ <laughs> โอเค ด่านนี้โล แต่เย็นดิ อย่าเบียดกันดิ เดี๋ยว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 เกือบไป เวรแล้วเวรแล้ว <laughs> จะตายกันเพราะเบียดกันเนี่ยแหละ เพิ่งหัดเล่นได้ไม่กี่วันเองนะครับผม ฮัลโหล ด่านนี้ยังชิวๆอยู่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห ชุดอย่างเท่เลย ชุดเฟรนช์ฟรายนะ <laughs> โอ้ย ชุดกระป๋อง ลงไป อย่าเบียด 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 <laughs> อย่าเบียด เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ ฝากไว้ก่อน เจ้ากระป๋อง <laughs> ก็สนุกดีนะครับผมเกมนี้ โหดมันฮานะ ก็ยังมีแหลกบ้างนะครับผม เท่าที่ดูอาการอาการยังแหลกๆอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวต้องกลับไปเซตระบบใหม่เนาะ มาดูกันต่อนะครับผม ด่านต่อไป ด่านนี้ด่านไล่จับ โอเค ต้องจับเจ้าหางและคูณเนาะ อ่า เราก็ต้องหนีสิ เพราะหางและคูณมันอยู่กับเรา เดี๋ยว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 นี่ตรงนี้ safe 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 zone เอาเวรกรรมละ เวรกรรมละ เอาคืนมา หางเราคืนมา หมาป่าจะไปไหนหรอก เดี๋ยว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  ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ไม่ได้หรอกตัวนี้ไม่ได้หรอก เอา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 ไปแล้ว <laughs> ได้หางมาแล้วก็วิ่งสิ โอเคมีหางเหมือนกันไม่เป็นไร ภาพก็ยังแหลกอยู่นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวดิ จะไปจับอะไรเราเรา เอามัวแล้วมัวแล้วไปนู่นแล้ว อืม เฮ้ย สวยละความสวยมาเยือน นี่ไงล่ะขโมยซะ <laughs> ขโมยแล้วก็ไปสิ เอาแล้วจะหมดเวลาจะหมดเวลาแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปปรับ speed เน็ตอีกนิดนึงนะครับผม ยังมีอาการแหลกๆอยู่เนาะ โอเค ดูด่านต่อไปครับผม โอ้โหด่านนี้ เอาออกครึ่งๆเลยด่านฟุตบอล โอเคเสียงเป็นไงบ้างโอเคยังใช้ได้อยู่นะมงกันเลยมงว่าวเวลาเวลาเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันยิงเข้าประตูตัวเอง อือหือ อือหือ save save super save <laughs> โอ้โหมันยิงเข้าประตูตัวเอง โอ้โหทีมอยู่สี่คน เวละ จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย อืมไปโน่น ไปโน่น เฮ้ยไม่มีโกเลยอ่ะ ผู้เล่นเสียเปรียบ อืม โอ้โหโดนนำอยู่ตายแล้วผู้เล่นเสียเปรียบเพียบเลย โอเคเข้าไป เข้าไปหนึ่งลูกโอเค อือมงเข้าไป เฮ้ยเอ้ย โอเค เสมอดิอือ นี่ขนาดผู้เล่นเสียเปรียบมันเนี่ย อือปิด ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไม่มีใครอยู่กองหลังเลย อือหือ อือ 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 โอเคเสมอ อือหือ ผู้เล่นน้อยกว่า อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย อือออกไป โอ้โหผู้เล่นน้อยกว่า โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวต่อสี่ เวรละ ตกรอบแน่นอน อุตส่าห์ไล่ตีเสมอได้ อืมโอ้โหโดน ขาดลอย <laughs> ไม่ยุติธรรม เออ เรียบร้อยครับผม ก็จบลงไปนะครับผม วันนี้ก็มาทดสอบระบบนิดนึงเนาะก็ยังแหลกๆอยู่นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเซตระบบอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย